สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมีคลิปภาษาโปรตุเกส เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรามักจะพบเจอกันบ่อยๆ เมื่อมาถึงโปรตุเกสนะคะ อาจจะเป็นคำที่ ไม่เป็นทางการมากนะคะ เพราะว่าแอนก็ไม่ได้เรียนภาษา มาเหมือนกัน มาศึกษาเอาที่นี่แล้วก็ จำมาจากคนที่เขาพูดมานะคะ โปรตุเกสบ้างไทยบ้างนะคะ พูดมาแล้วแอนก็มาจำ แล้วแอนก็มา list เป็นคำที่เรามักจะพบเจอ ในหน้างานของแอนเองนะคะ มักจะพบเจอบ่อยๆมาฝาก ลองฟังกันดูนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับพี่น้องคนไทยที่มาทำงาน ที่โปรตุเกสนะคะ แอนมาใหม่ๆก็ไม่รู้จากคำไหนเลยนะคะ ก็จำจากพี่คนงานคนเก่า แล้วก็มา ฟังใน Google บ้างในแอปพลิเคชันใน เรียนฟรีบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองดาวน์โหลดมาใช้นะคะ เป็นประโยชน์มากเลยในการใช้ชีวิตที่โปรตุเกสนะคะ อย่างน้อยเราสื่อสารไม่ได้ พูดไม่เป็น พูดไม่เก่งนะคะ เราก็ยัง จะสามารถพอจะฟังคำศัพท์ที่เขาสื่อสารมาบ้างได้บ้างเป็นบางคำนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังคำศัพท์ที่แอนเอามาฝากวันนี้ดูนะคะ เริ่มจากคำว่าสวัสดีกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีภาษาโปรตุเกสทั่วไป เราจะพูด Olá สำหรับคนที่ อายุ ต่ำกว่าเราน้อยกว่าเราหรือว่าคนที่สนิทสนมกันนะคะ เขาจะทักทายกันว่า Olá คำต่อมา Bom dia Bom dia คือสวัสดีตอนเช้า Bom คือดี dia คือวันนะคะ Bom dia สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย Boa tarde Boa tarde สวัสดีตอนเย็น Boa noite Boa noite ตอนเช้า Manhã Manhã ตอนเที่ยง Meio-dia Meio-dia ตอนบ่าย Tarde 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 ตอนบ่าย Noite Noite ตอนเย็น ตอนกลางคืน Agora Agora ตอนนี้ Depois Depois ภายหลัง แอนอาจจะไม่มีคำอ่านมาฝากนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะสะกดยังไง แอนก็ไม่เก่งนะคะ เอาคำที่เราได้ยินแล้วก็มาพูดให้กันฟังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาทักทายกัน เวลาพูดก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะเพี้ยนบ้างสำเนียงอาจจะไม่ได้นะคะ
คำตอบ
คำต่อมาคือ การบอกลานะคะ Tchau คือลาก่อน Tchau นะคะ T C H A U Tchau อ่านว่า tchau แปลว่าลาก่อน Até แปลว่าจนกระทั่งนะคะ Até Até amanhã แปลว่าเจอกันพรุ่งนี้ Até amanhã เจอกันพรุ่งนี้ Até mais Até mais แปลว่าแล้วพบกันใหม่ Até logo แล้วพบกันใหม่นะคะ ส่วนมากเขาจะใช้คำว่า até logo Até logo แล้วพบกันใหม่ Até já Até já แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ Até já Até para semana Até para semana แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า Até para semana นะคะ การบอกลาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นคำที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ได้ยินกัน เป็นประจำนะคะคำแรก เป็นทางการนะคะ Você está bem เป็นการถาม ว่าคุณสบายดีไหมนะคะ Você Você คือคุณ está bem está bem Você está bem อันนี้ไม่ค่อยได้ยินนะคะ แต่เห็นในหนังสือนะคะ ก็เลยเอามาให้ดู ถามว่าสบายดีไหม Você está bem คำที่มักได้ยินบ่อยๆ คือ Tudo bem คือสบายดีไหม Tudo bem นะคะ คำตอบก็คือ Tudo bem สบายดี Tudo bem สบายดี แล้วคุณล่ะ E contigo E contigo แล้วคุณล่ะ สบายดีหรือเปล่านะคะ Tá bom Tá bom แปลว่าก็ได้ Também Também แปลว่าอีกด้วย Tá bom Tá bom ไม่เป็นไร Tá bom Tá bom Não faz mal Não faz mal นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เวลาเราขอโทษ เขามักจะตอบกลับมาว่า Não faz mal Não faz mal นะคะ ไม่มีปัญหา เต่า ดังนั้น เต่า ดังนั้น ได้ยินบ่อยเหมือนกันนะคะ Cuidado Cuidado แปลว่าระวังนะคะ บอกให้ระวัง Obrigado Obrigada นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ Obrigado Obrigada ขอบคุณ De nada De nada Nada ไม่เป็นไรนะคะ Desculpa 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 แปลว่าขอโทษ นี่ได้ยินบ่อยๆ Por favor Por favor แปลว่าได้โปรดกรุณานะคะ Por favor Muito แปลว่ามาก Ajuda แปลว่าช่วย Ajuda Ajuda แปลว่าช่วย Ajuda-me Ajuda-me ช่วยฉันด้วยนะคะ คำที่มักจะได้ยิน บ่อยๆก็ Muito obrigada Muito obrigada ขอบคุณมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แอนก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าคำศัพท์โปรตุเกสเป็นแบบ ไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะมันก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถที่เราจะจำไม่ได้นะคะ มันก็จะคล้ายๆภาษาอังกฤษที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่มันจะไม่เหมือนกัน ทุกตัวซะทีเดียวนะคะ เขาจะใช้คนละตัวนะคะ แอนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับพี่น้องคนไทยที่มาทำงานเหมือนกันนะคะ มาใช้แรงงานที่เมืองนอกนะคะ ภาษาก็สำคัญนะคะแอนก็อยากให้ทุกคน มีโอกาสก็ถ้าใกล้ที่เรียนก็ไปโรงเรียนนะคะเขาจะมี สอนเรียน สำหรับชาวต่างชาติด้วยนะคะ เรียนฟรีนะคะ แต่ที่ที่แอนอยู่นี้คงไม่มีนะคะ ได้ยินว่าเขาปิดไปแล้วนะคะ ถ้าจะเรียนก็ต้องไปเรียนที่ในลิสบอนนะคะ ลิสบัว ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง Nut and Channel ทุกคนทุกท่านนะคะ แอนก็อยากจะทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ นะคะ มาให้ ทุกคนที่สนใจมาทำงานที่โปรตุเกสได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้ฟังกันนะคะ คลิปต่อไปแอนจะมีอะไรมาให้ชมมาให้ดูกันนั้น รอติดตามกันดูนะคะ หวังว่า ทุกคนจะชอบคลิปที่แอนลงให้ดูนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ